เสละรถคือบ่เห็นฮอดรถ เฮ็ดหยังกันนี่ ฮะ
ปลูกมัน
ปลูกมันปลูกมันบ้านเจ้าบ่เป็นสิ
ปลูกมันแซ่นะ
ฮะ
ปลูกมันแซ่นะ
ปลูกมันใช่นะ
อ่า
โอ้ย ขับตรงๆบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ เอ๊ะขี้ไล่เลยโอ้ยแม่นข่อยขอบ่จ้างนะข่อย ขับสองเผาอย่างดีแม่นข่อยขอบ่จ้างนะเฮ็ดง้อปาน โอ้ไม่เฮ็ดง้อตายเถอะไง สั่นๆยังง้ออยู่ ปลูกอ้อยยังน้อยเดี๋ยวมึงขับสองเผาคักคัก ขับสองเผา ปลูกอ้อยขี้ไล่ไปนี่โอ้แม่นผมผมบ่จ้างให้เป็นเจ้าของให้นี่ เดี๋ยวมึงปลูกได้ละเจ็ดแปดร้อยบ่ได้นี่ จะไม่เฮ็ดง้อๆโอ้ยบ่จ่ายเลยเงินหอดเงินพุ่นแล้ว นี่แหละเขาว่าแห้งสันแห้งงอ เสียลั่นเอ้ยเจ้าเฮ็ดขี้ลายข้างนอก โอ้ยมาหอดจังเพิ่นสิแล้วล่ะครับเรียนนี่น้อยๆนี่ หอดบ่พอไรซ้ำประมาณงานเดียว งานถอย ใส่มึงกันน่ะฝีมือเพิ่น สั่นๆก็งอเขาเจ้าว่า นี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดเวียกกันอ้อนปลูกอ้อยนั่น แห้งสั่นแห้งงอ ไง โอ้ย บ่จ้างบ่จ้าง บ่จ้างแบบนี้ เฮ็ดขี้ลายโพด รถก็บ่เหยียบมึงแน่ ขี้ไล่ขนาด โอ้แดดคือฮ้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ ฝีมือพ่อสำนียังอยากไปหาอัน ปลูกอ้อยรับจ้างเลยเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ย พ่อปานนั่น เออรถเขาก็ไปเหยียบได้เดี๋ยวนี้ ไง มันบ่หมุนน่ะนะ ไปไปก่อนนะ โอ้ยพ่อบันไดดอกเว้ย <laughs> ปลูกอ้อยไหม จะขี่ไล่แล้วว่าเสียลั่นมา เฮ้ยไปใช้ล่ะ ไปแล้วอ่ะนั่งไปกันนะ ไปด่ามันกันนะ <coughs> ให้พระจักบาทกันนะ อย่างสวน สวนลองอ้อยป่ะ อย่ามาทำท่าเหยียบคันเร่งใส่ เดี๋ยวมันปลูกซ่าว่ามันเตา โอ้ยท่านกินบ่ ไง ปลูกซ่าว่ามันเตา มาห่อจะทำเป็นเบิ้ลคันเร่งใส่เฮาได้เดี๋ยวนี้ บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน ปลูกขี้ไร่อุบาท ผมบ่จ้างผมบ่จ้างแบบนี้ โอ้ยปลูกขี้ไร่อุบาทเว้ย <laughs> บ่ผ่านนั่นได้เอ็นข้อขึ้นแล้วมันนะงานถอย เออ เออสวนหน่อยๆก็สวน นะครับต้องเฮ็ดแบบคุณภาพได้เฮ็ดงาน นี่มันอยู่ใต้กอไผ่แม่นบ่เกิดกระสร้างครับเขาต้องปลูกให้เขาเจ้าเห็น โอ้ยเฮ็ดงานไหม นี่แหละเขาว่า รถแห้งก็ซื้อเฮ็ดงานบ่มีสมองเลย บ่ได้เรื่องเลย เหยียบมันแง่งไงไปยังรถเนี่ยนะโอ้ย บ่ได้เรื่องบ่ได้เล่ายังล่ะเนาะ ขับซ่าไปมันจะท่านกินหมดเลยเนี่ย มึงแน่ขับซ่าไปจะท่านกินยัง เหยียบมันแห้งขนาดรถเหยียบมันแห้งนะ โอ้ย ว่าแล้วเก่งขนาดนักสินะเว้ย ของว่าพบประเดก แขกซะแล้ว ไม่ให้ยังก่อนเลยมื้อนี้
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไป ฮะ โอ้โหนี่ไม่กันศอกกันสั้นอย่างเท่เลยว่ะ เอ้ยแน่นอนนะโกแขก มาถ่ายรถผู้ใดก่อนมื้อนี้
ถ่ายรถเสียร้านแล้วมันนี่ถ่ายรถไอ้ไส้เนาะ
ฮะ ว่าอันดังงองงๆนั่นน่ะ
แม่น
ผมว่าไม่มาปลูกอ้อยมันแม่นบ่เดี๋ยวนี้นี่
ไม่มาปลูกอ้อยซอยเพิ่นละ
โอ้ย เพิ่นจ้างมาปลูกอ้อยยังมาถ่ายคลิปรถเพิ่นอีกอยู่
บ่ได้เกี่ยวเนี่ย จ้างมาถ่ายคลิปเนาะ
เงินหลาย บ่ได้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 เรื่องบ่ได้เรื่อง
ไปแม่ไปถ่ายเพิ่นแม่
บ่
ฮ้อนฮ้อน
ไปหาถ่ายเองภาษารถบ่แรง
โอ้ยรถพ่อปานนั่นล่ะ
ฟังแต่เสียงว่ามันรถเฒ่า เสียงพ่องงอบๆนี่
รถบ่แห้งเนาะคนขับบ่เป็น
ฮะ
คนขับบ่เป็น
บ่เอ้ยเดี๋ยวสิได้เห็นอยู่ดอก
รถก็บ่แรงเนาะ
เอาอ้อยบ่พ่อบ่นี่
โอ้ยบ่พอ
คือแกมาไว้นี่
เอามาเทนเลอร์นึงเด้น
เออมึงกับ
ใส่เทนเลอร์มาเด้
รถแกอ้อยเส้นเรือหนึ่งคนน่ะ เพิ่นจ้างมาปลูกอ้อยมาถ่ายคลิปรถเจ้าเสือ
นี่บอกเลยเพิ่นสิบ่จ่ายเงิน
โอ้ยบ่จ่ายแล้วมันเฮาเฮาก็บ่จ่ายเด้เฮา ก็เจ้าจ้างมาปลูกอ้อยมาหาถ่ายคลิปยางมันรถไถเสืออยู่
เฮ็ดจั่งใดเนาะคนบ่ดังเนาะ คนดังเด้
เอา เอาพี่น้องฝากติดตามรถเอ้ยฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อ ช่องโกแขก Channel น่ะ
บ่ยังหลายดอกพอปานนั้นละ
พ่อปานนั่นล่ะ ของมาพ่อประแดก
ของของพอปานนั้นละครับ
โอ้ยได้ยินแต่เสียงรถจักรถอยู่หม่องได้ เดี๋ยวสิย่างไปหามันจะเข้ากันนะ
นางหมาเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดง้อคือหยังนี่
บ่โอ้ยจะให้เพิ่นแล้วมันเฮ็ดงอ ขับสองเผามันเฮ็ดงอเลยบ่ โอ้ยมาแดดแต่บ้านนี่